สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกะละแมงานเข้ายกก๊วนขึ้นถ้ำนาคาเจ้าหน้าที่เห็นคาตากล้าแหกกฎคงซุกไว้เต็มเป้ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องกับประเด็นดาราหอยทากใครกันนะคือดาราหอยทากแหกทุกกฎขึ้นถ้ำนาคาแบบ วี ไอ พี พร้อมคณะมูเตลูสร้างความวุ่นวายจนโดนชาวบ้านสาปส่งจนทำให้กะละแมพัชรศรีโรออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ตนเองหลังโดนโยงเป็นดาราหอยทากอย่างไรก็ตามในโลกออนไลน์ก็ได้มีการขุดยับจับโป๊กกะละแมชุดใหญ่พร้อมภาพหลักฐานต่างๆของกะละแมพัชรศรีเบญจมาศและแก๊งเพื่อนในการขึ้นไปไหว้ถ้ำนาคาและอัปเดตล่าสุดนั้นชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้มีการแชร์ถึงวีรกรรมกะละแมและแก๊งเพื่อนร่ายยาวในหลายๆอย่างไปที่ไหนที่ไหนแก๊งนี้ก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลยแหกกฎมันทุกที่พานดอกไม้หมากพลูนำขึ้นไปทำไมคะลำโพงบลูทูธเอาขึ้นไปแล้วเปิดเพื่ออะไรคะเปิดลำโพงรบกวนคนอื่นผ่านหมากพลูเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ไกด์อีกไหนบอกว่าอยากจะตั้งใจทำประโยชน์ให้สังคมไงคะกะละแมไม่ต้องทำประโยชน์ให้สังคมแล้วค่ะเอาแค่เวลาไปไหนแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอค่ะไม่เป็นภาระของสังคมทำได้ไหมคะนี่ไปที่ไหนที่ไหนแก๊งนี้ก็สร้างความเดือดร้อนทั่วเลยแหกกฎมันทุกที่ทั้งนี้ข้อมูลเพิ่มเติมนายอารมณ์ผาศรีดาหัวหน้ากรมอุทยานภูลังกาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ากฎกติกาที่นักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามคือต้องจองคิวล่วงหน้า หกสิบ วันผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว จำกัดนักท่องเที่ยว ห้าร้อย คนต่อวันต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็มตามมาตรการของสคบปกติแล้วจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนำเครื่องบูชาดอกไม้ธูปเทียนโฟมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถุงพลาสติกและสิ่งอื่นๆที่เป็นขยะยกเว้นน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นเท่านั้นและสิ่งที่นักท่องเที่ยวนำขึ้นไปเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตรวจค้นกระเป๋าสัมภาระเพียงแต่ให้คำแนะนำเท่านั้นกรณีดารา วี ไอ พี นั้นหรือหากต้องการถ่ายทำรายการก็ต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษดาราที่ขึ้นข่าวล่าสุดก็คือคุณกะละแมและทีมงานประมาณ ยี่สิบเก้า คนแต่ตนไม่ทราบรายละเอียดขณะที่ขึ้นไปในประเด็นดราม่านำผ่านเครื่องบูชาขึ้นไปภูลังกานั้นตนทราบเบื้องต้นว่าก่อนขึ้นไปคณะดารากลุ่มนี้ไม่ได้แจ้งว่าจะนำขึ้นไปตนไม่แน่ใจว่าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าหรือไม่แต่เห็นว่าถือติดมือและนำลงมาในช่วงขากลับโดยเจ้าหน้าที่อุทยานก็ไม่ทราบว่าดารากลุ่มดังกล่าวจะพกลำโพงมาด้วยขณะอยู่ในถ้ำจะเงียบสงัดทำให้ความก้องของเสียงดังกว่าปกติซึ่งไม่ได้มีการตรวจค้นสัมภาระหากเจ้าหน้าที่เห็นก็จะตักเตือนอยู่แล้วและให้ฝากของไว้ที่จุดรับฝากด้านล่างท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ